สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
อีกประเด็นหนึ่งค่ะที่ต้องจับตามองเรื่องของการเมืองนะคะพรรคประชาธิปัตย์ค่ะเขาบอกว่าเสริมเขี้ยวเล็บเรียบร้อยแล้วค่ะในการเตรียมอภิปรายนะคะรัฐบาลนายกเศรษฐาค่ะไม่ใช่ใครค่ะคุณจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์นะคะเผยว่าพรรคประชาธิปัตย์เขาเตรียมถึง15ขุนพลค่ะในการอภิปรายซักฟอกนะคะนโยบายรัฐบาลที่จะมีการแถลงอย่างเป็นทางการค่ะครบทางด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมค่ะเน้นในเรื่องของการสร้างสรรค์ไร้อคติตรงไปตรงมาแล้วก็ชี้ด้วยว่านโยบายหลายอย่างนั้นไม่ตรงปกค่ะ เรื่องนี้นะคะคุณจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ค่ะรักษาการหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ให้สัมภาษณ์ถึงการเตรียมตัวอภิปรายนโยบายรัฐบาลว่าพรรคจะได้อภิปรายครบทั้ง3ด้านเลยอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นะคะทั้งการเมืองเศรษฐกิจสังคมถือว่าเป็นเรื่องที่อยู่ในนโยบายที่รัฐบาลจะแถลงได้ขณะนี้ค่ะก็มีสสได้แสดงความจำนงที่จะอภิปรายไว้แล้ว15คนเลยค่ะ ตนคงเป็นผู้อภิปรายคนแรกและถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็น่าจะเป็นคนที่2ถัดจากพรรคก้าวไกลหมายถึงเป็นพรรคที่2นะคะจากนั้นก็จะได้มีท่านชวนหลีกภัยแล้วก็มีสสของพรรคอีกหลายท่านค่ะที่ได้มีการเตรียมการอภิปรายไว้โดยจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะคะเพื่อตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลสำหรับแนวทางการอภิปรายนั้นค่ะก็จะเป็นการอภิปรายแบบสร้างสรรค์ตรงไปตรงมาตามเนื้อผ้าของนโยบายซึ่งพรรคพร้อมนะคะใช้คำเสนอแนะรวมทั้งความเห็นอย่างตรงไปตรงมาด้วยและการตั้งคำถามบางคำถามที่บางนโยบายยังขาดความชัดเจนถือว่าเป็นการตั้งคำถามแทนประชาชนเพื่อให้ประชาชนได้ทราบว่าสุดท้ายแล้วนโยบายรัฐบาลคืออะไรกันแน่อย่างไรค่ะก็ต้องยอมรับตามความเป็นจริงว่าบางเรื่องเนี่ยมีความคลุมเครืออยู่มากเลยและมาดูเนื้อหานโยบายในภาพรวมทั้งหมดก็ไม่ตรงปกนะคะอย่างที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันอยู่อย่างนี้ค่ะคุณจุรินทร์นะคะยังได้กล่าวถึงการทำงานร่วมกับพรรคก้าวไกลด้วยว่าตกลงกันแล้วพรรคประชาธิปัตย์ได้เวลาการอภิปราย2ชั่วโมงกับ15นาทีความจริงเราอยากได้มากกว่านั้นนะคะพรรคประชาธิปัตย์บอกว่าอยากได้ถึง3ชั่วโมงเลยเพราะฝ่ายค้านเนี่ยมี14ชั่วโมงแต่ได้เท่านี้ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นปัญหาค่ะก็จะทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดเพราะเสียงเราก็ไม่มากตั้งใจว่าอยากได้สัก3ชั่วโมงแต่เมื่อไม่ได้ก็ไม่ขัดข้องไม่หมองใจอะไรแม้จะเป็นข้อจำกัดแต่ก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์อย่างที่สุดค่ะไปฟังเสียงของคุณจุรินทร์กันค่ะ
ก็จะทำหน้าที่ให้เต็มที่ครับ ในการที่จะตรวจสอบนโยบายของรัฐบาล แต่ว่าแนวทางการอภิปรายก็ขอเรียนให้ทราบว่าจะเป็นการอภิปรายแบบสร้างสรรค์ แล้วก็ ตรงไปตรงมาตามเนื้อผ้า ของนโยบายนะครับ ซึ่งก็พร้อมที่จะ ให้คำเสนอแนะ แล้วก็ ให้ความคิดเห็นตรงไปตรงมา รวมทั้ง ในเรื่องของ การที่จะตั้งคำถามบางคำถามที่นโยบายยังขาดความชัดเจนก็ถือเป็นการตั้งคำถามแทนประชาชน เพื่อประชาชนจะได้ทราบว่าสุดท้ายแล้วคืออะไรยังไงเพราะว่าบางเรื่องนี้ก็ยังคลุมเครืออยู่มากต้องยอมรับความจริงแล้วก็มีเนื้อหาในนโยบาย เมื่อมาดูรวมทั้งหมดแล้วก็มันก็ไม่ตรงปกจริงๆ อย่างที่วิจารณ์กันอยู่ในขณะนี้บางเรื่องที่สัญญาไว้ตอนหาเสียงก็ไม่มี แล้วก็ไม่มีเยอะด้วยไม่ใช่ไม่มีแค่นโยบาย2นโยบายนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะ ให้ความเห็นตามเนื้อผ้าตรงไปตรงมา ไม่มีอคติแรงสิ้นเพราะผมเรียนแล้วว่าจะเป็นการอภิปรายแบบสร้างสรรค์จริงๆนะครับให้เป็นประโยชน์กับการบริหารราชการแผ่นดินต่อไปของรัฐบาลแล้วให้เกิดประโยชน์สูงสุดจริงๆกับประชาชนผู้ลงคะแนนเสียงมานะครับ
เรื่องนี้ต้องจับตามองนะคะ เพราะว่านโยบายของรัฐบาลครั้งนี้หลายคนจับตามองจริงๆค่ะเขาบอกว่าไม่ตรงปกแล้วก็หลายอย่าง เอ๊ะ ไม่เห็นมีเลย หรือไม่เห็นใครพูดเลย แล้วสิ่งที่พูดก็ไม่มี ดังนั้นต้องดูค่ะว่าก้าวไกลกับพรรคประชาธิปัตย์ที่เขาได้ชื่อว่าเป็นฝ่ายค้านมืออาชีพ จะมีการนำข้อมูลอะไรมาเปิดเผยนะคะ และคุณเศรษฐาเองจะมีการตั้งรับอย่างไร ถือว่าเป็นการครั้งแรกนะคะที่คุณเศรษฐาจะก้าวเข้าสภา แต่เป็นก้าวที่ไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบค่ะ ต้องดูเรื่องของสองพรรคนี้เป็นหลักค่ะ